นิทานสามสหายวันนี้เสนอเรื่อง ข่าวดีหรือข่าวร้าย ในวันธรรมดาที่ฟ้ายังมีแสงแดดส่องสว่าง ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีนกสองตัวอาศัยอยู่ร่วมกัน ตัวหนึ่งเป็นนกพิราบสาวสีขาวชื่อว่าสุขสันต์ ส่วนอีกตัวเป็นอีกาหนุ่มสีดำชื่อว่าเงามืด ทั้งสองตัวเป็นเพื่อนกัน แต่ก็มีนิสัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สุขสันต์เป็นนกที่มองโลกในแง่ดีเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สุขสันต์ก็จะเลือกมองมุมที่ดีๆ เพื่อให้สถานการณ์นั้นดียิ่งขึ้น ซึ่งต่างกับเงามืดที่มักมองโลกด้วยความหม่นหมองและเป็นทุกข์ วันหนึ่ง ขณะที่สุขสันต์กำลังบินผ่านทุ่งหญ้าสีเขียว เธอได้ยินเสียงลมพัดผ่านมาและพูดขึ้นว่า อากาศวันนี้ช่างสดชื่นจริงๆ ฉันรู้สึกได้ถึงความสุขที่มาพร้อมกับสายลมนี้เลยละ ในขณะที่เงามืดที่บินมาคู่กันบอกว่า โอ้ ลมนี้แรงเกินไป มันจะทำให้ปีกฉันเหนื่อยและตกลงไปแน่ๆ ฉันไม่ชอบลมแบบนี้เลย วันต่อมาเมื่อฝนตกหนัก สุขสันต์กำลังมองดูเม็ดฝนที่ตกมาและคิดว่า ฝนเนี่ยทำให้เราได้มีน้ำเพื่อให้ป่าชุ่มชื้น ฉันดีใจที่ต้นไม้และดอกไม้จะได้เจริญเติบโต แต่เงามืดที่อยู่ข้างๆกลับบ่นว่า ฝนเนี่ยทำให้ปีกฉันเปียกและไม่สามารถบินได้เลย จะหาที่แห้งๆนั่งก็ไม่มีสักที่ นี่มันวันอะไรกันเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไป พิราบขาวสุขสันต์และอีกาเงามืด ก็ยังคงมองโลกในแบบที่ตัวเองคิด และแล้วเมื่อมีพายุใหญ่เกิดขึ้น ขณะที่นกทั้งสองกำลังบินอยู่ด้วยกันบนท้องฟ้า ลมพายุก็พัดปีกของทั้งคู่อย่างรุนแรง จนไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ สุขสันต์เห็นสถานการณ์ไม่ดี ก็รีบพูดขึ้นว่า เราควรมองหาที่ปลอดภัยเพื่อหลบพายุก่อนนะเงามืด เมื่อมันสงบลงแล้ว เราค่อยกลับมาบินเที่ยวกันต่อนะ เงามืดพูดสวนมาว่า ไม่มีที่ไหนปลอดภัยแล้ว เราจะต้องตกลงไปแน่ และเราจะไม่รอด เราจะต้องตายกันหมดแน่ๆเลย ในขณะที่เงามืดกำลังสิ้นหวังและหดหู่ แต่สุขสันต์ยังคิดถึงโอกาสรอดและกำลังใจ ซึ่งสิ่งนี้เองคือมุมมองที่แตกต่างอันสำคัญของทั้งคู่ ระหว่างบินอยู่ท่ามกลางพายุอย่างอ่อนล้า นกทั้งสองก็มองเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่มีรังเก่าของนกตัวอื่น สุขสันต์และเงามืดรีบบินหลบพายุลงไปที่นั่นทันที ทั้งคู่อ่อนแรงมาก แต่ก็ได้หยุดพักจนพายุพัดผ่านไป ฮ่าฮ่าฮ่ารอดตายแล้ว นี่เป็นประสบการณ์ครั้งใหญ่ในชีวิตเราเลยนะเงามืด ข้าเรียกเรื่องเลวร้ายแบบนี้ว่าประสบการณ์เนี่ยนะ คราวหน้าขอให้เธอไปเจอคนเดียวก็แล้วกัน สุขสันต์ยิ้มตอบ แต่คราวนี้เราก็รอดมาแล้วไง เอาอย่างนี้ เรามาลองสำรวจต้นไม้นี้กันไหม เผื่อเจอพายุคราวหน้า เราจะได้เตรียมตัวมาหลบที่นี่อีก โอ้ย แค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่แล้ว แล้วคราวหน้านะ ฉันคงต้องตายอยู่กลางพายุ ไม่มีทางบินมาถึงที่นี่หรอก ถ้าเราช่วยกัน ฉันเชื่อว่าเราต้องทำได้ ไปนะ ไปด้วยกันเถอะ สุขสันต์เริ่มบินสำรวจต้นไม้ใหญ่ โดยมีเงามืดบินตามไป และแล้วทั้งคู่ก็สะดุดตาเข้ากับกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ถูกทิ้งอยู่บนพื้น สุขสันต์บินโฉบลงไป เห็นตัวหนังสือพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์นั้นว่า กวางหนุ่มพ่ายชวดเหรียญทองในการแข่งวิ่งครั้งใหญ่ของเหล่าสัตว์ แต่ในภาพกลับเป็นภาพกวางหนุ่มชูเหรียญเงิน ใบหน้ายิ้มแย้ม แววตาภาคภูมิใจกับเหรียญที่ได้ แตกต่างจากคำที่ใช้พาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์มาก เงามืดมองที่ข่าวและพูดขึ้นว่า เนี่ยเป็นเรื่องที่แย่มากๆเลย กวางหนุ่มคงรู้สึกแย่แน่ๆที่พลาดเหรียญทองไปแบบเนี้ย แต่สุขสันต์กลับพูดว่า แต่นักกีฬาคนนี้ได้ตั้งเหรียญเงินเชียวนะ เนี่ยเป็นความสำเร็จและเป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจมากจริงๆ ฉันคิดว่าถ้าหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวว่า กวางหนุ่มสุดภูมิใจกับเหรียญเงิน และพร้อมจะสู้เพื่อเหรียญทองในครั้งหน้า แบบเนี้ยน่าจะเป็นกำลังใจให้นักกีฬาและสร้างแรงบันดาลใจให้คนอ่านมากกว่าไม่ใช่หรอ เงามืดถอนหายใจก่อนพูดขึ้นว่า เรื่องร้ายๆขายง่ายกว่าเรื่องดีไง มันทั้งแย่และเศร้าก็จริง แต่ก็เป็นเรื่องที่ใครๆก็ยอมรับ สุขสันต์เห็นต่างจากเงามืด ไม่นะ เพราะถ้ารู้ว่ามันแย่ เราก็ควรช่วยกันเปลี่ยนให้มันดีขึ้นสิ เงามืดนิ่งคิด สุขสันต์รีบพูดต่อ และเรื่องสำคัญที่มากกว่าเรื่องร้ายหรือเรื่องดีอะนะ ก็เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับนักกีฬาคนนี้ ลองคิดดูสิ ก่อนที่เขาจะได้ลงแข่ง เขาต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก และทุ่มเทแค่ไหนกว่าจะได้เหรียญเงินนี้มา แบบเนี้ยเราจะไม่ให้กำลังใจเขาหน่อยหรอ ขณะที่นกสองตัวกำลังคุยกัน ก็มีนกแก้วสูงวัย ซึ่งเป็นนักเขียนข่าวประจำป่าของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้บินมา สุขสันต์รีบบินไปหานกแก้วทันที สวัสดีค่ะคุณนกแก้ว ฉันเห็นหนังสือพิมพ์ของคุณพาดหัวข่าว เกี่ยวกับกวางหนุ่มที่พลาดเหรียญทอง ฉันคิดว่าคุณอาจจะลองพิจารณาปรับการพาดหัวข่าวเป็นแบบที่ เอิ่ม ให้กำลังใจบ้างดีไหมคะ เพราะจริงๆนักกีฬาทุกคนต้องทุ่มเทอย่างมาก เพื่อฝึกซ้อมและพัฒนาตัวเอง และสื่ออย่างคุณก็น่าจะให้ความสำคัญในด้านนั้นของพวกเขาด้วยนะ นกแก้วสูงวัยมองสุขสันต์ด้วยความสงสัย พาดหัวข่าวแบบที่ให้กำลังใจยังไงเหรอ เงามืดซึ่งตอนนี้เริ่มเรียนรู้การคิดบวกจากสุขสันต์เสริมขึ้นว่า ก็แทนที่จะเน้นที่ความพ่ายแพ้ของนักกีฬาเราน่าจะหันมายกย่องความพยายามและความสำเร็จที่เขาได้เหรียญเงินนะมันจะทำให้นักกีฬาและคนอื่นรู้สึกดีขึ้นด้วยไงครับ สุขสันต์พูดเสริม ใช่แล้วค่ะบางครั้งในสถานการณ์เดียวกันเราสามารถนำเสนอความจริงออกมาได้หลายมุมมอง การเลือกมองมุมที่สร้างสรรค์และให้กำลังใจสามารถช่วยให้นักกีฬาและผู้อ่านรู้สึกมีพลังบวกมากขึ้นนะคะ นกแก้วคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า เออเออน่าสนใจมากเลยนะฉันไม่เคยคิดในมุมนี้มาก่อนเพราะฉันเองก็ถูกสอนจากคนรุ่นก่อนหน้าฉันว่าต้องเน้นการขายข่าวให้ได้เยอะๆพวกนายพูดถูกการนำเสนอข่าวไม่ได้มีแค่การบอกความจริงเท่านั้นแต่วิธีการสื่อสารก็สำคัญไม่แพ้กัน เงามืดตอบว่า ใช่และบางครั้งความจริงอาจดูหนักหนาแต่ถ้าเรานำเสนอในมุมที่ดีมันก็ทำให้คนมีกำลังใจเราเลือกที่จะสื่อสารอย่างสร้างสรรค์และช่วยกันทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้นี่ครับ สุขสันต์พยักหน้าและยิ้มให้เงามืด นกแก้วคิดทบทวนและยิ้มออกมา ขอบคุณทั้งคู่ที่ให้คำแนะนำนะ ฉันจะลองเขียนพาดหัวข่าวใหม่ว่านักกีฬาทำผลงานยอดเยี่ยมคว้าเหรียญเงินและมุ่งสู่เหรียญทองในการแข่งขันครั้งต่อไป แบบนี้คงสร้างกำลังใจให้กับทุกคนได้ จากนั้นสุขสันต์และเงามืดก็ยิ้มให้นกแก้วก่อนที่จะกางปีกโผบินเพื่อเดินทางต่อไป เงามืดมองไปที่สุขสันต์และยิ้มให้กับตัวเองที่ได้เรียนรู้ว่าการมองโลกในแง่บวกมีส่วนช่วยให้อุปสรรคเบาลงและการสื่อสารที่สร้างสรรค์สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและผู้อื่นได้ จบแล้วนะคะ นิทานสามสหายของพวกเราและติดตามใหม่ในตอนหน้าขอบคุณค่ะ